เฮ็ดหกนี่จ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ล้างเด้อ
กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยง
สบายดีพี่น้อง เบิดสู่ทุกคนเนาะ กินยาไปหากระตื่นพี่น้องเอ้ย
โตโต
รับปกติน่ะบ่รับเลยถ้าเห็นนี่นั่นต้องไปช่องเทื่อแล้วไปแล้วพี่น้องหาเห็ดน่ะรับมื้อนี้กินยาบ่ไหว สองแม่คิดว่าแม่เดียวแล้วมาจับเบิ่งนี่เอ้ยนี่คือเจ็บว่ะ ตอดหัวสองแม่พี่น้องเอ้ย หนักหน่วง วันนี้สิมาตำป่นกับปูนะ ถ้าใส่หยังใส่เบิดนี่
ใส่แต่อ่องมันหั่นล่ะ
ใส่แต่อันนี้มันนี่ อันนี้มันมันเลย
เอาไว้จ้ำบ่เห็นบ่ได้ยกข้าวตะกี้
โอ้ยว่ะบ่ไหว ในใจคิดแล้วคิดหอดปลาจะเจาะอีกแล้วบ่อยากนอนอีกแล้วแต่มันฟ้าแหละครึมๆพอมันโดนไปซองแม่เนาะ มันเขาแหละไปกับบ่ดาวอีกเนาะ เลาะปลาอีกเนาะ เลาะแรง คนก็คือสิตก เปิดจำ
ป่นกระปูนาพี่น้อง
มันก็ปูนาเนาะจ้ะและอันนี้คือหนึ่งเฮ็ดเฮาจ้ะพี่น้อง ล่างหนึ่งกับบ่ดาว หนึ่งฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยถ้ากันหนึ่งซุป
ซิมก่อนพี่น้อง
เผ็ดหวานหวานซิมแซ่บนัว
ครับ
หวานแซ่บแน่นอนพี่น้อง ฝนตกบ่เมื่อกี้นี่ดาวเพราะว่าข่อยฟันไป
ตกอยู่บ่แห้ง
ฝนตกพี่น้อง
จะให้พักแพรวแล้ว
อีเมลเราเก็บแอมพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เห็นหยังในหนังบ่เจ็บแอมบ่ได้อันนั้นเลย ข้าวแรงบ่แหละ
น้องเนยนะ น้องเนยนั่นก็ไปเล่นคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
แกน้องแอมคำพอง อดีตยังบ่ทันออกมาอยู่ ทางเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละ มื้อนี้วันหยังเนาะ
วันศุกร์
วันศุกร์บ่ แม่ก็สิมาใส่ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว
เพิ่นเฮ็ดแล้วกินลูกไม้บ่
แม่ มีทำให้ลูกไม้ลูกไม้เลย
มาเฮ็ดกินลูกไม้นี่
มันบ่อึดแนวกินเดี๋ยวฝนตกนะนี่
บ่ได้กินแต่หัวกบเนาะ มันบ่มี
โอ้ย มีแน่นอน บ่ได้ไปสอน
หัวกบ
บ่ต้องใส่น้ำตำข้นๆนี่บ่
อืม
เรียบร้อย เราสิมาก้อยเห็ดกินจ้าพี่น้อง ก้อยเห็ดก้อย
พอละ
ก้อยเห็ดสมเนาะคือ อุ้ย ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดข้าวคั่วเหี่ย ลงไป พริกนี้ที่ใส่หลายนะเพราะมันบ่เผ็ดจังซั่น
ผงนัวเลย
ขาดบ่ได้จ้าพี่น้อง
ผงนัวลงไปพี่น้อง
ผงชูรส ผงชูรส ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้อง น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย อยู่บนน้ำไปก่อนก็ได้ มะนาวลงไป ประมาณ2 ขีดพอ ก้อยเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บริกินไปโดนเติบ
น้ำปลาร้าลงน้ำลังพี่น้อง
จากนั้นก็คูเลคูเลให้มันเข้ากัน สีสัน ก้อยเห็ดปวกไปกินบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้ะ กินนำกัน จะแซ่บบ่
อืม
แซ่บแน่นอน ชิมพี่น้องชิม เบิ่งปรุงเลยแซ่บบ่
มาเด้อพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องกินนำกันเด้อแซ่บๆนำกัน
ข้าว
ไม่เอากินอยู่ง่ายพี่น้อง เอาสิเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้า กินนำกัน กระปูดองค่ะ อาหารอีสานบ้านเราเนาะ จำแห้งแล้วค่ะ เห็ดปวกจ้ะ หวานหวาน หลายคนมักกินชามัน เฮาก็มักคือกันนะ
ขายบ่เบิดบ่ได้ลูกแล้วเดือน เอารู้สึกกัน ว่า
อืม ครับ แซ่บเนาะ
ซื้อมันเลย
บ่ได้กินโดนเลย
เออไปต้องขวดขาขวดห้อง
ครบหอบปีหนึ่งแล้วจ้ะ
เออมันจะบอกมันจะพอ
อืม เกิดแล้วเนาะ
น่าจะว่าเดือน 7เป็นตุปะ มันผิดอีกแล้ว
อืม
คุณร่มกันมันจะมีคนแบบ
กินหอดแกงมาใหม่แล้ว กินหอดแกงมาใหม่แล้ว
นี่ก็เห็ดปวกเนาะ
อืม ก็คืออะไรนะ
ซื้อน้ำมันไว้ก็จะได้
โอ้ยต้องถกเนี่ย สี่ด้าน
อืมมันเหลือละ ตัวไร
มากินข้าวเยอะข้าวกิน อันที่ก็คือบอก
แล้วก็สิได้ว่า
ลูกบ่ยังจะใส่กัน นู่นใส่โด ตามมันขึ้นมืด
เขาโดนหวานจะ
เขาโดกระสอบ
หนึ่ง
เขาเท้ากระสอบหนึ่ง
พ่อของ
เมื่อกี้อย่างนี้
แต่แล้วว่ากูพี่นะ
เมื่อกี้ยังพ่อ พ่อเขาโดใส่โน่นเลยนะโดยัง โน่นนั่นน่ะ ถ้าเสือคนมันดีเลยจะได้ไปขึ้นนะ มันแห้ง
เขาโดนอะไร
เขาใส่กระโดดมันใส่เขาหน้าเขาโน่น มันนั่นทุกเด้
ค้าง
แจ้งเลย ไปได้ ไปซื้อตัวบ้าน ปลาไปช่วยดิปลาจับเอาไปมาบ้านเลย ต้นตลาด
แล้วมันเงินขึ้นนี่นะ เงินขึ้นก็ไรจัง เงินขึ้น
ไปดูก็
ว่าเขาจะรู้
ของเขาเลยเนาะ จริงๆจริงคือ ของคนมันบอกคือ
ได้ครับ
จริงๆไปบอก จริงๆไป
ได้มาก็ที่
ไปต้องมา โลละ9 บาท ไปซื้อน้ำมันมันว่ะ
สบายก็คือ ตายตะโกนเงิน
เป็นกระปูเป็นกระปูอีกบ่ยังอยู่เลย
เบิดบ่
หึ
อิ่มแล้วแม่
อืม จ้าอิ่ม เอาจ้า โอ้ยทำไมหน่อยจะหน่อยอยู่
มันได้คืบหนึ่งหรือไปยังเนาะ
กล้านะ ได้หรือบ่
7 มื้อพี่น้องเลย
เออคันมาห้องพื้นเนี่ยยังเพิ่งขันใจ มันก็ค่อยง่ายอยู่แล้ว ที่มันม่านแล้วบ่มีฝุ่น
ลง 7 มื้อ
ที่น่าบ่ห้องพื้น ที่แรกนี่ก็ห้องพื้นเดี๋ยวมันงามนะ แค่ห้อยห้อยแต่มองมันบ่งามหน่อยหนึ่งที่แรกนี่ก็ได้
อืม
ห้อยน้อยเดียว มันบ่เสมอกันแล้วก็หาห้อย
ถ้ามันชัดคือละงามนะ
อืม เขาบ่ห้องพื้นก็บ่งาม
ว่ามันสิเป็นงามตอนพุ่น
กลางงามมันงามเขา
บ่เลยเป็นน้ำหน้าคือ กลางงามเลยอันนั้นล้ำก็คือเก่า
หน้าบ่งามเลย
หน้าเฮา วินใช่
อีแดงที่หมดกลางงามบ่ดีสุดอีแดง
สบายดีพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ อิ่มแล้ว
สิไปเฮ็ดต่อบ่
แม่นจ้ะพี่น้อง รอชมรอชม